ก็ประชุมไปแล้ว ประชุมไป ยกหนึ่งแล้ว แล้วก็ได้ดำเนินมาตรการที่เกี่ยวข้องไป ในช่วงที่ผ่านมา 2-3 อาทิตย์เนี่ย นะครับ ก็ เป็นเรื่องของ กรรมการโรค ควบคุมโรคติดต่อนะครับซึ่งผู้ว่าเนี่ยเป็นประธานของจังหวัดเนี่ย แต่ผู้ว่าเนี่ยจะไปทำอะไรเนี่ยก็ต้องผ่านกรรมการชุดนี้เป็นความเห็น ไม่ได้ว่าอยู่ดีผู้ว่าไปสั่งเกี่ยวกับโรคติดต่อมันก็ต้องฟังกรรมการชุดนี้บทบาทส่วนกลางมันก็เปลี่ยนไปเป็นทีละระดับทีละออกมา action พอ step ที่2เนี่ย มีมหาดไทยมีสารพัดเรื่อง ทำเนียบที่2วันที่ผ่านมาเนี่ยมีท่านไปลองเปิดดูที่ผ่านมาไม่ว่าใครพูดฟังไม่รู้เรื่องคนเดิมทีเดียวมาพูดเนี่ยมันจะพูด ทีละเสี้ยวเสี้ยวเสี้ยวชาวบ้านไม่เข้าใจ ท่านวิษณุพูดดีจริงเขาให้ท่านเป็นโฆษกเลย เขาตั้งท่าน ลิปตพัลลภอ่ะเป็นโฆษกเรื่องนี้ใช่ไหมก็ยังพูดได้ทีละเสี้ยวท่านไม่พูดในภาพรวมคือชาวบ้านเขาก็กังวลอะไรมากมายหรือสารพัดเรื่องเลยทีนี้ผม ก็จะมาถามว่า ได้ก่อนทุกครั้งก็ไม่เป็นไรไงเพียงแต่ว่าในระบบหนังสือเนี่ยมันจะมาสั่งทางไลน์เฉยๆไม่ได้ ก็คือมันก็ไปตามระบบ ผมดูแล้วแหละหนังสือวันที่13ลงรับวันที่17ท่านสมิเซ็น18อะไรก็ไม่รู้ ก็มาถึงผม คือหมออาจจะส่งไลน์ผมก็ยังไม่ตอบบอกเดี๋ยวมาคุยก่อน เขาก็บอกว่าในจังหวัดอื่นเขาปิดแล้ว ทำไมเขาไม่ปิดอะไรเงี้ย คือต้องเร็ว ข้อ2กรรมการท่าน สมเด็จพระเทพท่านบอกคือกระทรวงเนี่ยส่วนกลางเนี่ยสั่งหลายๆเรื่องกรุงเทพและปริมณฑล ที่ท่านหมอดิเรกเล่าให้ฟังหน่อยพวกเราจะได้รู้ด้วยกัน
ผมขออนุญาตท่านประธานและผู้ร่วมประชุมท่าน
ทางไปทางมา
เคสที่2นี่เป็นวัดสถานปฏิบัติธรรมวัดวังกาบรานรับประมาณ70คนได้อันที่3ก็เป็นของท่านอสครับ
ของร้อยอส3ที่แต่ยังไม่มีใครไปอยู่ เพราะว่า
รายเนี่ยเรากักตัวเองที่บ้าน14วันเนี่ยอยู่ที่64ราย พ้นระยะกักตัวไปเรียบร้อยเนี่ย94ราย เพราะฉะนั้นตอนนี้เรา
ทีนี้ ระบบการส่งต่อที่เขาส่งมาให้เรานี่ อันนี้ก็อยากจะให้คณะชุดนี้มาปรึกษาท่านสำริดซึ่งเป็นหัวหน้าทีม
มีผลทางด้านการเงินค่ะต้องได้ส่งถ้าจะให้งดก็ต้องสั่งเหมือนกันหมดค่ะ
ก็ อันนั้นเข้าใจแต่ไม่มี
การเล่นพนันแต่ละครั้งมีผู้เข้าร่วม เล่นจำนวนมากนะครับซึ่งอาจเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดเชื้อเพราะฉะนั้นจึงให้จังหวัดและอำเภอพิจารณางดออกใบอนุญาตจัดให้มีการเล่นพนันชนไก่กัดปลาชกมวยแข่งม้าชนโค
ไม่อนุญาตคุณก็ไม่ตีไม่ได้อยู่แล้วถ้าตี
ไม่ก็แจ้งเบอร์ไปให้ทำความเข้าใจเขาด้วย
ครับแล้วที่เราขอออกใบอนุญาตไปแล้วในช่วง
กลุ่มนี้ อันที่3ก็คือว่าถ้าพื้นที่เหล่านั้นนะครับไม่ได้อยู่ใน
คนน้อยมาก เราก็คิดว่าถือโอกาสหยุดเขาเพื่อ ลดความเสี่ยงด้วย แล้วก็เขาจะได้ไม่ต้องไปจ่ายค่าล็อกเพื่อรักษาสิทธิ์
เปลี่ยนแปลงค่ะขณะนี้คือปิดไปก่อนนะคะไม่ได้
ถึงแม้ว่าจะสอบเสริมอะไรอยู่ไม่รู้ให้ปิดเลย
ให้ปิด
อาจจะบอกว่าสอบไม่เสร็จไม่ได้
พอดีว่าจังหวะนี้น้องโรงเรียนเขาสอบหมดแล้วค่ะ ปิดช่วง
นะครับเพราะว่าการที่ท้องถิ่นจะไปอุดหนุนหน่วยงานอื่นมันมี2วิธีวิธีแรกก็คือใช้วิธี บรรจุแผนแล้วก็อุดหนุนเป็นเงินให้หน่วย
ได้เลยโดยทันทีทุกเรื่องราวนะครับไม่ว่าเป็นอุปกรณ์รถราม้าช้างทุกอย่างในการสนับสนุนการปฏิบัติในการสู้กับโควิดนี้นะครับส่วนเรื่องข้อกฎหมายต่างๆตอนนี้ ยังไม่มีความชัดเจนเลยและยังไม่เห็น
ในจังหวัดน่านเกี่ยวกับสถานการณ์โรค COVID-19 นะครับวันนี้ทางจังหวัดก็ได้มีการประชุมกับผู้เกี่ยวข้องเพื่อ รองรับมาตรการที่ทางรัฐบาลได้ออกมาเมื่อวันสองวันนี้นะครับในส่วนของจังหวัดน่านเนี่ย ผู้ที่อยู่ในข่าย ต้องสงสัยหรือกลับมาจากต่างประเทศเนี่ยตอนนี้ทางการกองของสาธารณสุขเนี่ยจังหวัดเนี่ยทางโรงพยาบาลน่านเนี่ยก็มีประมาณ160 รายนะครับซึ่งพ้นระยะ ในการควบคุมตัวอยู่ที่บ้านเนี่ย14 วันเนี่ยไปแล้วประมาณ60 รายนะครับที่เหลือก็ตอนนี้ก็80 กว่ารายเนี่ยจะต้อง ให้พ้นระยะก่อนถึงจะออกมาใช้ชีวิตปกติได้นะครับซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยก็ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีทุกรายนะครับที่ในพื้นที่เนี่ยไปอยู่บ้านตัวเองเนี่ยก็จะมีทางอสม.กำนันผู้ใหญ่บ้านชุมชนแล้วก็ทางรพ.สต.ช่วยกันดูแลนะครับแล้วก็ทางท่านนายอำเภอก็เข้าไปมอนิเตอร์ติดตามเป็นระยะมีการ ให้วัดไข้แล้วก็อสม.เข้าไปตรวจสอบทุกวัน ว่าให้ความร่วมมือดีหรือเปล่าซึ่ง 100% ของเราเนี่ย ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดว่า ให้กักกันตัวที่บ้านหรือเขาเรียกว่าอะไร home quarantine เนี่ยถ้าไม่ให้ความร่วมมือเนี่ยทางจังหวัดได้มีศูนย์เอาไว้แล้ว ก็จะต้องเชิญตัวมาอยู่ที่ศูนย์ของเราซึ่งในอำนาจของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อร้ายแรงของจังหวัดเนี่ยสามารถดำเนินการได้ก็อยากจะฝากบอกพี่น้องที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่เราดูแลอยู่เนี่ยก็ต้องให้ความร่วมมือกับทางราชการด้วยนะครับเพื่อประโยชน์ของสาธารณะนะครับท่านอาจจะออกไปข้างนอกไม่ได้เป็นระยะเวลาหนึ่งเพียงแต่ว่าเพื่อประโยชน์ของเพื่อนบ้านชุมชนของท่านเองนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยในเรื่องต่างๆเนี่ยในจังหวัดน่านเนี่ยโควิด -19 ที่พบเชื้อโควิด -19 เนี่ยไม่มีตอนนี้เป็นศูนย์นะครับที่เราเอามาดูแลที่โรงพยาบาลจังหวัดก็ตอนนี้มีคงที่อยู่2ราย ซึ่งเขาไม่ได้เป็นโควิดเพียงแต่ว่าเขามี โรคอาการทางปอดก็คือปอดชื้นปอดบวมอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขามีมาตรการว่าคนไข้ที่มีอาการเกี่ยวกับปอดหรือทางเดินหายใจทั้งหมดเนี่ยต้องส่งมาไว้ที่โรงพยาบาลเพื่อดูแลแล้วก็ตรวจสอบว่าเป็นโควิด -19 หรือเปล่าซึ่งตอนนี้จากการตรวจทางห้องปฏิบัติการก็ยังไม่ได้เป็นนะครับก็คุณหมอก็ดูแลอาการก็เป็นโรคปอดบวมทั่วไปนะครับสำหรับในเรื่องอื่นๆเรื่อง สถานศึกษาก็ตอนนี้กระทรวงศึกษาก็สั่งปิดการเรียนการสอนทั้งหมดรวมทั้งโรงเรียนกวดวิชาต่างๆด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวจะพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องศูนย์เด็กอีกทีว่าจะต้องปิดไหมนะครับสำหรับ เรื่องงานรื่นเริงต่างๆในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะมาถึงเนี่ยทางจังหวัดรวมทั้งกรรมการควบคุมโรคติดต่อเนี่ยก็ต้องขอความร่วมมือพวกเราว่า ถ้าเป็นไปได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับต้องลด คือไม่จัดเพราะว่าคนไปชุมนุมกันมากถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องลดขนาดลงนะครับเพื่อให้ คนไม่ไปอยู่แออัดกันเกินไปแต่สำหรับภาคเอกชนหรือส่วนราชการที่ยังจะจัดงานอยู่เนี่ย จะต้องวางมาตรการในการตรวจสอบเช่นมีการ ตั้งจุดวัดไข้ตรวจสอบนะครับมีการควบคุมแล้วก็ถ้าเกิดความเสียหายหรือมีการแพร่ระบาดของโรคเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยท่านก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบด้วยนะครับในขณะเดียวกันพวกร้านอาหารสถานบันเทิงต่างๆเนี่ย กรณีที่มี ยังจะเปิดขายหรือว่ายังมีกิจกรรมอยู่เนี่ยท่านก็ต้องจัดเครื่องมือในการตรวจวัดไข้ กลั่นกรองคนก่อนที่จะเข้าไปนะครับแล้วก็ทางราชการจะจัดเจ้าที่เข้าไปตรวจสอบเลยว่าท่านได้มาวางมาตรการอย่างนั้นจริงหรือเปล่าถ้าท่านไม่สามารถดำเนินการได้ท่านก็จะต้องถูกสั่งปิดนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเป็นไปได้ก็ให้หลีกเลี่ยงในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ย ถ้างดได้ก็งดนะครับอันนี้ก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนไว้ด้วยนะครับสำหรับเรื่องข้อมูลข่าวสารต่างๆก็ฝากไว้อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า มีข้อมูล หรือเขาเรียกว่า fake news มากเหลือเกินนะครับตรงนั้นมีคนป่วยตรงนี้มีคนระบาดซึ่งปัจจุบันเนี่ย ข้อมูลที่ทางสาธารณสุขจังหวัดยืนยันเนี่ยโรงพยาบาลน่านยืนยันไม่มีคนเป็นโควิด